น่ากลัวจริงๆเลย
น่ากลัวอะไรอ่ะนี่มันหนังโรแมนติกนะเว้ย
ไม่ได้กลัวหนังกลัวหน้าไอ้วุฒิตอนซึ้งเนี่ย โอ้โหดูสิเศร้าจนน้ำเหลืองไหลออกตาเลย
เดี๋ยวมันเข้าสิงเลย
โอ้โห ยืนดูอะไรอยู่เนี่ยโอ้ย เฮ้ยซื้อใหม่หมดหมู
ใช่ครับ รุ่นนี้นะครับจอกว้าง8 นิ้วแถมหน้าจอหมุนได้รอบทิศทางด้วย
โอ้โห หมุนได้จริงด้วยดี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 ยืมไปหมุนได้เด็กกำลังช็อตเลย
หมุนจอไม่ได้หมุนเงิน
รอเล่น
พี่เข็ม โทรหาใครพี่เห็นโทรตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
ก็โทรหาพี่น้าสิแต่โทรเท่าไหร่ก็โทรไม่ติดสักทีอ่ะ
จะว่าไปแล้วนะไม่น่าเชื่อนะว่าผู้กองมานะจะกลายเป็นคนร้ายไปได้อะแต่ผมก็สังเกตหลายครั้งนะเวลาทำงานด้วยกันนะผู้กองมานะชอบทำตาหลุกหลิกตลอดเวลาเลยเด็กอย่างเงี้ย
โอ้หาแมลงวันกินเหรอครับ
เล็งดีๆจะได้เป็นแม่นเฮ้ย เดี๋ยวแว่นทิ่มด้านเลย
โอ้ใจเย็นครับผู้กอง
โอ้ย
แต่เข็มไม่มีทางเชื่อหรอกนะว่าคนอย่างพี่น้าจะกลายเป็นคนร้ายไปได้ เบื้องหลังเรื่องนี้มันต้องมีอะไรแน่
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ ผู้กองมานะเนี่ยเขาออกจะดีจะตาย ไม่ใช่ดีธรรมดาด้วยนะครับดีจนภาษาอีสานบ้านคอยนี่เอิ้นดีให้ดีจื้นดีดีหรอดีกระดอกกระเดี่ย
แปลว่าอะไรวะ
ดีมากมาก
โอ้ พูดซะยาวเชียว
นั่นดิ
เฮ้ย พุทธเป็นอะไรอะสั่นเชียว
โทรศัพท์เข้าอ่ะ
ตกใจหมดนึกว่าเขาเรียกให้ไปเกิดซะแล้ว
ฮัลโหล ตกลงว่าไงเรื่องที่ให้ไปสืบหาเบาะแสของผู้กองมานะเป็นไงบ้าง ฮะ อ๋อ ฮะ อ๋อ ฮะ อ๋อ
หาอ๋อขอทีเลย คุณหาอ๋อเนี่ยหาเจอยังไงจะพูดแล้วก็พูดเดี๋ยวเขารอฟังกันอยู่
เพื่อนผมมันบอกว่ามันได้เบาะแสของผู้กองมานะแล้วครับ มันบอกว่าผู้กองมานะพักอยู่ที่บ้านพักในซอยท้ายวัด
เชื่อได้เปล่า
จริง
นี่ถ้าพวกคุณเอาเวลาที่มายืนจับกลุ่มคุยกัน ไปตั้งใจทำงาน ป่านนี้ เราคงจะได้ตัวผู้กองมานะแล้ว ผู้กองสมาร์ท ผมให้คุณไปหาเบาะแสผู้กองมานะ ป่านนี้ไม่ได้ข้อมูลอะไรมาเลย สงสัยผู้กองมานะคงจะอยู่บนบก ไม่ได้อยู่บนใบบัวเหมือนคุณ
ดูมันหายไปถึงโจ้น้ำเว้ย โอ้โหนี่พูดซะหนูขึ้นสมองเลยจี๊ดเลยจี๊ดเลย หายตัวด้วย นี่ถามจริง คุณเป็นใครมาสั่งผมเนี่ย
ผมเป็นหัวหน้าชุดนี้
ได้ เดี๋ยวจัดให้
อ้าว
ก็เพราะว่ามีตำรวจแบบนี้อยู่เต็มสอนอ อีก10 ปี ก็คงจะจับตัวผู้กองมานะไม่ได้
ใครบอกล่ะครับว่าผู้กองไม่รู้ว่าผู้กองมานะอยู่ที่ไหน
นี่วุฒิทิ้งนิสัยผีได้แล้วเลิกหลอกคนอื่นเขาสักที เรายังไม่รู้เรื่องอะไรก็อย่าไปโกหกผู้กองเขาเดี๋ยวก็โดนด่าหรอก คือขอโทษนะคะผู้กองทางเรายังไม่ได้เบาะแสอะไรคืบหน้าเลยอะค่ะ
แต่ว่าผมเคยสลด ปากเข้ม
พี่ เห็นบอกว่าสายไอ้วุฒิก็รายงานมาแล้วไงว่าเจอผู้กองมานะแล้วอ่ะแล้วทำไมถึงไม่ยอมบอกเขาไปล่ะพี่
ก็พี่อยากจะตรวจเช็คดูให้แน่ใจก่อนนะแต่ยอดจะสิง
ครับ
เดี๋ยวไปตรวจค้นดูที่บ้านหลังนั้นนะได้เรื่องยังไงมารายงานเข็มด้วย
ครับ
ถ้าเราเจอพี่นาก่อนนะเข็มอยากจะคุยกับพี่นาให้รู้เรื่อง
ครับผม
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะทุกคำที่พูดจะเป็นหลักฐานมัดใจคุณ
ฮัลโหล เฮียเม้ง ผมบอกเฮียกี่ครั้งแล้วอย่าโทรมาหาผมในเวลาทำงาน ก็กำลังหาอยู่ เอกสารไอ้มานะมีตั้งเยอะตั้งแยะ จะไปรู้ได้ไงมันเก็บหลักฐานไว้ที่ไหน นี่ เฮียไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ขอให้เราได้หลักฐานก่อนเถอะ ยังไงมานะถูกเก็บแน่
เก็บอะไรแน่หรือผู้กอง
เปล่า ไม่ได้เก็บแน่ๆ ผมบอกว่าเก็บแน่แม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมเก็บแน่ๆผ้าที่ตากไว้อะ
โอ้โหนี่นายผู้กองไม่น่าเก็บผ้านะถ้าจะเก็บแชร์มากกว่า
หน้าอย่างผู้กอง น่าจะเก็บปากมากกว่า นี่ผู้กองสมาร์ท
อะไร
ตอนที่ผู้กองมานะทำงานอยู่ที่นี่ เขามีเอกสารคดีอะไรที่ยังสะสางไม่เสร็จหรือเปล่า แล้วเขาเก็บไว้ที่ไหน
เดี๋ยวผมดูให้นะ ชอบใช้เลย ใช้ซะด้วย เจอแล้วเจอถาดดักหนูเขาแล้ว โอ้ยดีว่าเรียวงามฉันตายตายตายอุตส่าห์ทาครีมทุกคืนโอ้ยโอ้ย เล็บเป็นรอยหมดเลย เดี๋ยวผมดูให้ใหม่นะ ทำเอง เจอแล้ว
คราวนี้เจออะไรอีกล่ะ
คราวนี้เจอของของผู้กองมานะ แต่มันกำลังจะเป็นของผมเพราะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของสาวผู้กองมานะตึมเลย งานนี้ได้ปิ๊งป่องสาวแน่เรา
ไปซะแล้วสงสัยกินแมลงวันมากไปหน่อย
ว่าอะไรนะ
เปล่า ผมบอกว่าเอกสารมันมีมากนะยังไงก็ช่วยกันหาหน่อยแล้วกัน
ดีดีดี
ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
ทำใจไม่รักเธอ แต่ก็ทำไม่ได้ตัดใจไม่ได้ไม่ง่ายได้ขนาดนั้น กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไรที่ดึง ดึงไปรักได้อย่าดึงไปหากันน้องเข็ม
มัวแต่เล่นอยู่ได้ใช่เวลาไหมเนี่ย นี่ตกลงทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ก็ผู้กองทันเลย ให้พี่หาคดีเก่าๆผู้กองมานะที่ยังสะสางไม่เสร็จอยู่อะ
แล้วเอกสารคดีเก่าๆของพี่นะมันไปเกี่ยวอะไรกับการตามหาตัวพี่นะเหรอคะ
ทำไมจะไม่เกี่ยวล่ะครับ ไม่แน่ หลักฐานพวกนี้ อาจจะบอกเราได้ว่า ผู้กองมานะ มีอะไรเกี่ยวข้องกับเฮียเม้งหรือเปล่า
ปาโธ แล้วก็ไม่บอกแต่แรกว่าอยากรู้เรื่องนั้น ที่จะเป็นเรื่องนั้นนะนี่ผมสมาร์ทปราสุดหล่อจากการไปเรียบร้อยแล้ว เพราะผมได้สืบข้อมูลจากการโทรศัพท์ของผู้กองมานะก่อนที่จะเกิดเรื่องไว้เรียบร้อย เพราะเบอร์สุดท้ายที่โทรออกน่ะเป็นเบอร์ของคนที่ชื่อธง
ธงไหน
ธงมกจกตลกชื่อดัง ล้อเล่นนะไอ้ธงนั้นเป็นสายสืบของผู้กองมานะเขา ถ้าผมก็ให้หมู่แฟรงค์เนี่ยไปพาตัวมาแล้ว
ขออนุญาตครับผู้กองครับ เราได้เจอตัวคนที่ชื่อธงแล้วครับ
ไปพาตัวเข้ามา
ครับ
อ้าว ตัวหายไปไหนทำไมเหลือแต่เงาอ่ะ คนที่ว่ามีฟันด้วย ที่บ้านแดดแรงเหรอ ดำปีขนาดนี้
บ้านหลังนี้เนี่ยที่ผู้กองมานะ ได้กลิ่นแล้วอยากกินไข่เยี่ยวมา จ้าวิ่งเข้าไปแล้วนั่งสิ ผู้กองมานะก็เห็นหรอก เดี๋ยวทุกคนตามผมมานะแล้วเงียบๆเพราะวันได้ยินเสียง
มันเห็นพวกเราเหรอ
อันนี้วุดลื่น
เปิด
นี่แกแน่ใจนะผู้กองมาอยู่ในบ้านหลังนี้จริงๆอะนั่นน่ะสิเขาตามหากันทั่วบ้านทั่วเมืองยังไม่เจอเลยมาเจออยู่ในบ้านใกล้สอนอเราเองเนี่ยนะ
เชื่อผมสิจ่าสายผมในรายงานไม่มีพลาดอยู่แล้ว และด้วยประสบการณ์การทำงานของผมนะเชื่อเหลือเกินว่าคนฉลาดอย่างผู้กองมานะเนี่ยต้องมาหลบอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุด ก็คือใต้จมูกของเรานี่ไง จริงไหมไม่มีใครมองเห็นใต้จมูกของตัวเองหรอก
มีไม่เชื่อแกลองมองใต้จมูกตัวเองดูสิ
เห็นจริงๆด้วยเฮ้ย อันนี้มันความสามารถพิเศษฉัน
นี่จ่าตกลงเราจะเอายังไงกันแน่เนี่ย แต่ผมว่าเข้าไปดูหน่อยก็ดีเหมือนกันนะเพราะถ้าเกิดมันจริงขึ้นมาต้องเป็นข่าวหน้าหนึ่งชัวร์เลยแล้วจ่าสองคนเนี่ยจะดังทั่วประเทศเลยรู้เปล่า
เฮ้ย ทางนั้นไป เดี๋ยวอะไรวะ นี่ถ้าเกิดผู้กองมานะเป็นโจรขึ้นมาจริงๆอะเราจะทำไงจะสู้ไหวเหรอ งั้นกลับ
ทำไมเราจ่า
กลับไปเรียกกำลังเสริม เฮ้ย มีคนมาอะไร
คราวนี้ดูสิเอาเชือกมัดแกไว้อย่างเนี้ยแกจะคิดหนีอีกไหมให้นะ
เฮ้ย กองมานะอยู่ที่นี่จริงๆด้วยเห็นไหม
ถ้าแกคิดหนีอีกแล้วก็ <laughs> แกตายแน่
เฮ้ย มันจับผู้กองมานะมามันขู่ฆ่าผู้กองมานะ แสดงว่าผู้กองมานะไม่ใช่พวกมันนะสิ
ใช่แน่ แต่ก็ไม่แน่นะผู้กองมานะอาจจะเป็นคนซาดิสชอบมัดตัวเองก็ได้
อ๋อเหมือนที่สัปเหร่อชอบมัดตาสังแกเหรอ
อันนั้นมัดกันดิ้นเวลาเผา คนนั้นไม่กินเป็ดย่างฮ่องกง
เฮ้ยไปช่วยผู้กองมานะกันดีกว่า เฮ้ยอะไร เข้าด้านหน้าไม่ได้ เราไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงเราไปดูรอบบ้านดีกว่าเผื่อมีทางเข้า
เฮ้ยเราก็ไปเข้าทางออกสิจ้า
ได้ที่ไหนแล้วเผื่อมันออกทางเข้าล่ะ
นะแกยังจะคิดหนีอีกเหรอ อยากเจ็บตัวใช่ไหมไอ้นะ แกยอมให้ฉันอาบน้ำซะโดยดี รู้ไหม ไอ้วันชนะ ดูสิเนื้อตัวเหม็นมอมแมมหมดแล้วจะอ้วกแตกไปอาบน้ำ อาบน้ำนะ
นี่พี่มาศ
อะไร
พี่มาศแน่ใจนะว่าคนนี้คือสายของพี่นะที่ได้คุยกับพี่นะเป็นคนสุดท้ายอะ
แน่ใจสิเข็ม นี่แหละธงสายผู้กองมานะดูจากสีผิวแล้วคงไม่ใช่สายธรรมดาด้วยน่าจะเป็นสาย
สายต่างประเทศ
เป็นไม้ที่จะทาครีมกันแดดอะ เดี๋ยวสีอย่างนี้
นี่ เมื่อไหร่คุณสองคนจะเลิกเล่นสักที
เอา
เราได้สอบสวนเขาละ
งั้นก็เชิญคุณสอบสวนได้ตามสบายเลยนะคะผู้กองธันวา
ในฐานะที่คุณเป็นสายของผู้กองมานะ ตอนนี้ผู้กองมานะหลบหนีคดียาเสพติดอยู่ คุณพอจะมีข้อมูลเขาบ้างไหม ว่าเขาหลบหนีไปที่ไหน
Akarabachi bachi, lara mako di sini neba. Sini kora para mendala timpi.
พี่มาศ
ฮะ
นี่ตกลงเขาพูดภาษาไทยได้หรือเปล่าเนี่ย
นี่ผู้กองสมาร์ท คุณไปขุดเข้ามาจากป่าไหนเนี่ยฮะแล้วใครจะพูดเขารู้เรื่อง
ผมนี่ไง
ฮะ
ก็ต้องมาห้าละไอ้ที่เขาพูดอยู่เนี่ยเป็นภาษาของชนเผ่าทางแอฟริกาซึ่งตอนที่ผมไปสืบคดีอยู่ที่นั่นนะผมก็เคยได้เรียนรู้มาบ้างแหละพอจะฟังออกอยู่อยากรู้อะไรถามผมไม่บอกให้ <laughs> ไอ้คุณมันแค่ตำรวจในพื้นที่ไง ผมนี่มันตำรวจแบบระดับอินเตอร์แล้วทัวร์นาเมนต์มารอบโลกแล้วทุกคดีสืบมาหมดแล้ว อยากรู้อะไรถามให้เอ๊ะ ปรากฏตัวปรากฏตรงตัว
Akrabati nama taraba, dakara nana karabura sera sera boom boom boom.
โอ้โห
เขาว่าไง
เขาบอกเขาเจอผู้กองมานะในสนามรบ
อ๋อ
เสียงระเบิดที่ดังสนั่นเลยดังตุ้มตุ้มตุ้ม
Sikona karabar sina mara sina maka karamara sini ni kana big big big.
โอ้ my god โอ้โห
ทำไมอะทำไม
โอ้ผู้กองมานะหนีด้วยความตกใจแต่ปุ๊บป้าช่วยขาก็ได้ไปเหยียบระเบิดเวลาเขาดังคลิกคลิกคลิกเลย
Akarabachi bachi, bote togo, okuboji akrana kocho, pasa mono ulega, pas pas jam pas ndo yangi yangi, le drabu de Rafael maramata wena barosoto, boom bim boom bim.
โอ้เบบี้ โอ้ แหมเหมือนคุณพระจะช่วยบุญเก่ายังช่วยอยู่เสียงระเบิดมันด้านไงมันเลยดังบุ๋มบิ๋มบุ๋มบิ๋ม เอ๊ะ
Akana pore nara, akanaka, akanaka, anagana, kaka kaka kaka.
โอ้ โอ้ย
ฮะ
ตัวผู้กองมาหน้าวิ่งหนีด้วยความอ่อนแรงพอของก็ล้มลงกับพื้นตายแล้ว
แล้วระเบิดมันก็ระเบิดดังฟุก
งูเห่าฉกตาดังฟุบเลย
พี่มาศ พูดอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย
มั่วกับประโยคแรกแล้ว พูดอะไรไว้ดำ
นี่
ฮะ
แล้วเขาเป็นสายของผู้กองมานะได้ยังไงฮะ
นั่นน่ะดิ
แล้วผู้กองมานะจะพูดเขารู้เรื่องเหรอผมว่า เขาต้องมีอะไรปิดบังเราอยู่แน่ๆ
มันน่ากลัว
นี่ผู้กองสมาร์ท
ฮะ
ทีหลังอย่าเอาคนบ้ามาให้สอบสวนอีกนะ
เอา
เสียเวลาจริงๆ
เฮ้ย
จบกันจบ
อุตส่าห์เสียเวลาพาตัวมารู้จะได้เรื่องร้องเพลงอะไรวะ ไม่เคยได้ยินชุดไหนเนี่ยฮะสบู่สบู่เฮสบู่สบู่ฮะสบู่สบู่เฮสบู่สบู่ฮะ สบู่ฮะ นี่คนดีแน่เลย มันบ้าแน่เลยไอ้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนครับผู้กอง
เมื่อกี้ใครเรียกอะ หรือว่าจะหูแว่ว
ไม่แว่วหรอกครับผมพูดใจได้
นี่คุณพูดไทยได้เหรอคะ
ได้ครับแต่ผมต้องแข่งจำพูดไม่ได้เพราะครั้งสุดท้ายที่คุยกับผู้กองมานะ เขาให้ผมมาสืบเรื่อง ผู้กองธันวา ผมก็เลยไม่ไว้ใจเขา ครับ
งั้น แสดงว่าตอนนี้คุณก็รู้ว่าพี่นาอยู่ที่ไหน
ผมว่าเราไปหาที่คุยที่ปลอดภัยกว่านี้ดีกว่าครับ
โอ้ยส้มโอลูกรักอย่ามายืนจัดนมอย่างนี้สิลูกมันดูไม่เรียบร้อย
ก็นมมันเต็มมือเลยอ่ะไม่ให้จัดนี้จะให้จัดยังไงเรา
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ อย่างนั้นยืนประคองนมแล้วก็ถือนมไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อช่วยจัดเอง
จ้าเดี๋ยว ลูกจ่าโตแล้วนะจะไปช่วยลูกทำไมเรา
ก็เพราะมันโตสิหมวดหมูถึงได้ต้องไปช่วยมันดูสิบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วไอ้แค่จัดนมเข้าตู้แค่นี้ก็ทำไม่เป็น แล้วหมวดหมูมีอะไรเราวิ่งมาหน้าตื่นเลย
เปล่าครับจ่างั้นช่วยส้มโอจัดต่อแล้วกันนะครับ
ไม่น่าทาน
ตายแล้วผู้กองเข็มพาใครมานะอย่าบอกนะว่าเป็นแฟนใหม่อ่ะ แต่ดูแล้วเนี่ยก็เหมาะสมกันดีนะหนุ่มดำทะมึนกับสาวทึนทึก เออ นี่ธงฉันลืมแนะนำไป นี่ ผู้หญิงคนนี้นะเขาชื่อส้มโอเขาชอบฟังเพลงมากเลยนะ ร้องเพลงให้เขาฟังหน่อยสิ
ได้ครับได้ สาบูสาบูสาบูเฮ้ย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 สาบูสาบู
อย่าเข้ามานะโควิดบ้านะ โอ้ยสาบูสาบูสาบูเฮ้อะไรล่ะ
พอแล้วพอแล้ว ล้อเล่นนะจ๊ะป๋า ขอข้าวผัดปูสองจานแล้วกันนะ
นี่ผู้กองวันหลังถ้าเกิดยังไม่ชินกันจะมาให้ร้องอย่างนี้นะผมไม่จะวาง
ส้มโอขอน้ำด้วย
เสียงที่ทำข้าว
ใครอ่ะ อย่าบอกนะเป็นแฟนพี่เข็มจริงๆอ่ะ
จะบ้าเหรอหมวดหมู เนี่ยก็เป็นสายของพี่นะชื่อว่าธง เป็นสายของพี่มานะเหรอถ้าอย่างนั้นก็ต้องรู้สิว่าพี่มานะอยู่ที่ไหนใช่ไหม
ผู้กองมานะอยู่ที่ ไหนก็ไม่รู้ครับ
ปล่อยให้ฉันลุ้นจนเป็นตะคริวนี่เกรงตั้งแต่ง่ามก้นกันขนจมูกแล้วนะเนี่ย
คุยกันครั้งสุดท้าย ผมก็แค่โทรไปบอกข้อมูลของผู้กองธันวา แต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรมาก นอกจาก ชื่อพ่อ ชื่อแม่ บ้านเกิด และหลังจากนั้น ผู้กองมานะไม่ติดต่อกับผมมาอีกเลย
งั้นแสดงว่าต้องมีอะไรผิดปกติน่าสงสัยแน่ๆเลย ไม่งั้นพี่น้าคงไม่ให้ธงสืบเรื่องผู้กองธันวาหรอก เอางี้แล้วกันนะธง ไปสืบเรื่องของผู้กองธันวามานะแล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอ่ะรีบมารายงานฉันเลย
ผมไปสืบมาแล้วครับ ผู้กองท่านน่ะเขามีเบื้องหลัง
ทำไมครับเขาเป็นเพื่อนเหรอ
ไม่ใช่ ผู้กองท่านน่ะเป็น
ทองเป็นไงบ้างอะ ป๋าเรียกรถพยาบาลแล้ว
พี่เดี๋ยวลูกอะไรจ้ะ จ่าสิงห์ไปอยู่ข้างหน้าเลยเดี๋ยวมาชนฉันอีก เอ้าจ่าสิงห์ไปไหนวะเนี่ย
ไม่รู้
โอ้ย โอ้ยไปโดนกี่ทีก็เป็นแก
จ่านี่จ่าหลบไม่พ้นแล้วมาเกี่ยวอะไรกับผมด้วยเราดูที่ส่งผีกลับหลุมเลยเห็นไหม
เฮ้ย ดึงขึ้นมาสิ
ลุกขึ้นมา
โอ้โหระวังหน่อยดิ
มาเป็นนกกระจอกเทศไหมเลย
โอ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ใครอะ ใครอะ ไม่มีอะไรนี่หว่า
นี่ไอ้นะฉันขอเตือนแกเป็นครั้งสุดท้ายเลยนะ ห้ามไปยุ่งกับสาวๆข้างบ้านอีกไม่ว่าจะเป็นที่ในซอยหรือที่ตลาดที่ไหนก็ไม่ได้ ป่านเนี้ยท้องกันหมดทั้งซอยแล้วมั้ง
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยผู้กองมานะขนาดโดนจับไว้แบบนี้ยังไม่ทิ้งลายเลย
แน่ พูดแล้วทำเป็นมองหน้าเดี๋ยวพ่อจับตอนซะนี่
มันโหดจริงๆอะจะจับผู้กองตอนเลยอะ
แน่ พอบอกจะจับตอนทำมาเป็นนอนซบเท้าเลยนะแก
โอ้ผู้กองมานะไม่น่าเสียศักดิ์ศรีถึงขนาดนี้เลยอะ
เฮ้ยไอ้นะ อย่าเลียเท้าสิมันจะกระจี้
นี่ผู้กองยอมลดศักดิ์ศรีไปเลียเท้ามันเลยเหรอ ถ้าเป็นผมนะผมจะไม่ยอมเลียเท้ามันเด็ดขาด
อุ้ยจ่ายอมโดนตอนเหรอ
ผมจะเลียหัวเข่ามัน
โอ๊ย แกกล้ากัดฉันเลยนะ
ที่แท้ก็เป็นแผนของกองมานะนี่เอง ฉลาดสุดยอดจริงๆนะเนี่ยแกล้งทำเป็นเลียเท้าแล้วจะกัดขาให้ขาดหลังจากนั้น
ตายซะเถอะแก
ไอ้โจรชั่วเดี๋ยวแกคิดทำอะไรเนี่ย ผมทำอะไรคุณตำรวจไม่ได้ทำอะไร
โอ้โหยังจะมาปากแข็งอีกเหรอ รับรองแกต้องเป็นข่าวหน้าหนึ่งแน่นอนนี่แกบอกฉันมาดีๆนะว่าผู้กองมานะอยู่ที่ไหน
ผู้กองมานะที่ไหนไม่มี
โอ้โห
อย่าทำมาเล่นลิ้นแกรู้ไหมแกกำลังเล่นอยู่กับใคร
เล่นอยู่กับใครผมก็เล่นอยู่กับหมา
แกกำลังจะบอกว่าฉันเข้าใจผิดงั้นสิ
ใช่
<laughs> ตลกตลกมากเลยแกกำลังจะบอกว่าหมาตัวนี้ชื่อมานะใช่ไหม
ชื่อวันชนะ
เฮ้ย ชื่อเพราะภาษาอีกว่า <laughs> ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว <laughs> สงสัยข่าวเขาจะผิดนะ
ไวจริงเลย
พวกผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณวันชนะ
ไม่ใช่หมา
เจ้าของคุณวันชนะ
แต่จนหน้ายับยิ่งกว่าหมาอีก
ตอนเกิดเหตุเนี่ยป๋าทำอะไรอยู่อะคะ
ตอนนั้นผมกำลังนั่งคุยอยู่กับหมวดหมูแล้วก็ส้มโอแล้วก็ผู้กองเข็มแล้วก็นายธงอะไรเนี่ยแล้วพอดีมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับมาจอดปุ๊บได้ยินเสียงปืนดังปั้งนายธงก็ฟุบหน้าลงไปกับโต๊ะดังนั้นผมก็โทรแจ้งรถพยาบาลแล้วก็ เห็นหมวดหมูมั้งครับวิ่งตามผู้ร้ายไปอ่ะ
ใช่ครับผมเนี่ยเป็นคนวิ่งตามคนร้ายไปเลยแล้วคนร้ายก็ได้ยิงสวนกลับมา5 นัดผมได้เบี่ยงตัวหลบลูกกระสุนของคนร้ายจากนั้นก็กระโดดขึ้นไปบนรถมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายผมกับคนร้ายได้ต่อสู้กันอย่างเมามัน
นั่น
และผมก็พลาดท่าเสียทีโดนคนร้ายถีบตกลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์ของมัน ที่วิ่งด้วยความเร็วสูง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และผมก็ได้กลิ้งตัวเพื่อผ่อนความเร็วไม่งั้นนะครับผมไม่รอดจนมาถึงตอนนี้หรอกครับ
เอาความจริงสิหมวด
ผมลื่นล้มตั้งแต่หน้าร้านมองอะไรไม่เห็นเลยครับ
ไม่น่าล่ะส้มโอถึงไม่ได้ยินเสียงปืนเลยได้ยินแต่เสียงหมวดหมูล้มดังแอก
ผู้กองเข็มครับ แล้ว นายธงเป็นไงบ้างครับ
ธงตายแล้ว
ฮะ
อ้าว แล้วนี่ธงที่เป็นสายของผู้กองมานะไปไหนอะ
เขาตายแล้วค่ะ ถูกลอบยิงเสียชีวิต
เขาออกไปพร้อมพวกคุณไม่ใช่เหรอ แล้วเขาตายได้ยังไงอะ นี่ คุณรู้ไหม ว่าเขาเป็นพยานสำคัญในคดีนี้ขนาดไหน แล้วนี่เราจะไปสืบหาตัวผู้กองมานะได้ยังไงเนี่ย โถ่เว้ย
ก็แล้วธงเขาจะเป็นพยานสำคัญของคดีนี้ได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อผู้กองเพิ่งจะพูดเองไม่ใช่เหรอคะ ว่าเขาเป็นคนบ้าพูดจาไม่รู้เรื่อง
ผมเช็คไปที่สายของผมแล้ว จึงได้รู้ว่า เขาแกล้งทำเป็นพูดจาไม่รู้เรื่องต่างหาก แต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาต้องการที่จะปกป้องผู้กองมานะ แต่ผู้กองมานะคิดว่าเขาจะเปิดโปงตัวเอง ก็เลยส่งคนมาเก็บ
เข็มว่านะคะ ที่ธงตายอ่ะ ไม่ได้โดนสั่งเก็บโดยผู้กองมานะหรอกค่ะ แต่อาจจะโดนสั่งเก็บ โดยใครบางคนมากกว่า
ถ้าอย่างนั้น คุณก็หาหลักฐานมาแล้วกัน แล้วก็ทำรายงานส่งผมด้วย แต่อย่าลืมนะ ที่คุณทำพยานคนสำคัญต้องตาย เตรียมเขียนรายงานส่งถึงนายได้เลย
พี่เข็มพี่แน่ใจได้ไงพี่ว่ามีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
ก็จำไม่ได้เหรอว่าก่อนตายธงพูดไว้ว่ายังไงจำได้ธงพูดว่าซาโบซาโบเฮเฮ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  ซาโบเฮ
อยู่ใกล้ๆจะล่อให้นอหลุดเลยเนี่ย
ก็ที่ธงเขาบอกพวกเราบอกว่าให้เราคอยระวังผู้กองทันเอาไว้ให้ดีไง พี่ว่านะ การที่พี่น้าหายตัวไปอ่ะผู้กองทันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ได้
เฮียเม้ง นี่ดีนะ ที่ผมส่งคนไปเก็บมันได้ทัน ไม่อย่างนั้น เฮียกับผมแย่แน่ ตอนเนี้ย สถานการณ์มันเริ่มเสี่ยงแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะเป็นคนไปเก็บไอ้มานะเอง
ใจมากลูก นี่พอแล้วส้มโอจะร้องไห้ไปถึงไหนแหมทีตอนแม่แกหนีไม่เห็นแกร้องไห้ฟูมฟายขนาดนี้เลย
ทุกอย่างสิตอนนั้นพ่อแย่งร้องไปหมดแล้วนี่
ไอ้นะมานี่แกจะไปไหนอีก
เฮ้ยพี่มานะ พี่มานะกลับมาแล้วพ่อพี่มานะกลับมาแล้ว
มานี่แกนี่ สนจริงๆเลยนะ
เฮ้ย หน้าพี่มานะไปกระแทกอะไรมาทำไมหน้ายู่เลยอ่ะ หน้ายู่เหมือนกันเลยอ่ะ
พวกเดียวกันเหรอ